สวัสดีค่ะ ขณะนี้อยู่ บนถนนหมายเลข 3004 ค่ะ ถนนตะขุกตะขัก ตกหลุมตกบ่อ เพิ่งจะออก จากอำเภอ ไผ่สาลี แถวนี้ก็ ทำไร่ทำนา ทั่วๆไป เหมือนจังหวัด อื่นๆหลายจังหวัดก็มีไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง แต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรเนาะ ก็เห็นหมู่บ้านเหมือนกันอยู่ แต่มองไม่เห็นป้ายหมู่บ้านเนาะ ก็มีภูเขา สองข้างทางเนี่ยมีภูเขาอยู่ มีหมู่บ้านเล็กๆไม่ใหญ่หรอก อยู่ ข้างทางข้างภูเขา ฝั่งขวามือ อันนี้ขากลับ ไปชัยภูมิ ไปชนบท อำเภอที่อยู่ อำเภอชนบท ถนนตะขุกตะขักอยู่ แต่บรรยากาศดีนะ นี่ตอนนี้ก็10 โมงเช้า แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่ แต่เย็นไม่มากหรอก ไม่ค่อยหนาวเหมือนจังหวัดขอนแก่น ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยหนาวมาก อันนี้บริเวณทางโค้ง ข้างทางเป็นเขา เส้นทางตัดระหว่างเขา จะมีโค้ง ซ้ายโค้ง ตัด ซ้ายโค้งขวา โค้งเรื่อยๆช่วงบริเวณ เขาอะเนาะ ถนนตัด เขาไงโรงเรียนบ้านเขาใหญ่อ่านทันไว้เมื่อกี้ ตรงนี้เขาเรียกบ้านเขาใหญ่โรงเรียนบ้านเขาใหญ่ เดี๋ยวไม่ได้บอกเขตเนาะ หรือไม่รู้ว่าเขต พ้นเขตแล้วยัง น่าจะพ้นแล้วนะเขต อำเภอ ศรีไพศาลเหรอพ่อโอ้ยเขาจะลืมอำเภอเนี่ย อำเภอศรีไพศาลเนาะ นี่ ไร่อ้อยเขา โอ้ไร่เขาฟาง โอ้ก็ทำข้าวฟ่างด้วย
เมื่อกี้มันมีเลี้ยวขวาหรือเปล่า
พ่อ ยังไม่ถึงเลยพ่อ
นี่เส้นโน้น
ย่างไปเดี๋ยวถ้ามีเนี่ยมันมีอยู่บอกแล้วแต่ยังไม่ถึง มันยังไม่พ้นเขตถนน หมายเลขนี้เลย3004เนี่ย แต่ถ้าเข้า225แล้วก็คือนั่นน่ะจะมุ่งหน้าไปชัยภูมิเลยล่ะพ่อ นี่ยังไม่ถึงทาง เลี้ยวตรง เมื่อคืนที่เรามาคืนนั้นน่ะ อำเภอ พรไพศาลเหรอโอ้ยนึกชื่อยากจริงๆเลยที่เราถามเขาคืนนั้นน่ะยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ดีนะเนี่ยเราวิ่งมากลางวันน่ะมันยังพอมองเห็นป้ายใช่ไหมล่ะ
นี่อำเภอเทพสถิต
อำเภออะไรนะ
เทพสถิต
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นชัยภูมิเลยที่เทพสถิต
เอาอย่างนั้นก็ใกล้ใกล้นี่เขาก็บอกกับใกล้จะถึงโค้งแล้วเนี่ยอีกประมาณเท่าไหร่ 3.5 กิโลเมตรเออ ใช่ใช่ใกล้แล้ว ก็จะเข้าเขต จังหวัดชัยภูมิเนาะ นี่เนี่ยถ้าเส้นนี้นะเส้นนี้ที่พูดเนี่ย มันก็ คือจะมุ่งหน้าไปชัยภูมิเหรอคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็จะบอก <coughs> หมายเลขถนน จำได้ มันมา ถนนบนหมายเลข225ไง
เป็นเขตนครสวรรค์
เอออันนี้ใช่อันเนี้ยตั้งแต่3004น่ะจากนครสวรรค์มานี่แต่ยังไม่สุดถนนเขา หมายเลขถนนน่ะยังไม่สุดถ้าจะสุดถนนหมายเลขนี้นี่โค้งข้างหน้าเนี่ย ขวามือ ไปเรื่อยๆอีกต้อง2 กิโลกว่านู่น ถ้ากลางวันนี่มันเราก็พอมองนั่นเนาะ วันที่เรามานะมันค่ำเราดูที่นะมีไฟที่ไหนเลยเส้นเนี้ยที่เราคำทางกันไปอ่ะ มันก็เลย
ตามบ้านนอกไม่มีหรอกไฟบ้านนอกต่างจังหวัด
แลดึกๆใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันมืดอ่ะ เราไม่เคยมาด้วยเส้นเนี้ยก็ค่อยๆขับค่อยๆมองกันไป เลยไปไม่ทัน พระสวดอภิธรรมไง เสร็จพอดี <laughs> เทศเสร็จพอดีอีกด้วย พระท่านก็เทศเสร็จพอดีโอ้ยสะเดาเนาะ ต้นไหนก็ช่อดกดกทั้งนั้นเลยสะเดา แถวเนี้ยดินดี ก็ทำไร่ทำอะไรกันเนี่ย ดินดีกว่าที่เราอยู่นะพ่อ ดูต้นอ้อยเขาดินะลำยาวยาว ต้นมันก็เหมือนกันหรือคนละสายพันธุ์เนาะ
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3004
นั่นไง บอกเตือนเลยเห็นไหม เหลือ400 เมตรแล้ว <laughs> ถ้าจะบอกเตือนน่ะ ถ้าไม่พูดก็ตัวหนังสือพูดไงต้องมันหันไปมอง ก็ช่วยได้อยู่เนาะ หนาวนะที่ปัญหาเอาปิดช่องแอร์
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3004
เลี้ยวขวา ใช่ไหม ช่วยกันดูหน่อยมัน แม่นปะ
อืม
ที่แม่นนะแม่นก็ไป
ขับต่อไปอีก 21 กิโลเมตร
แล้วก็เลี้ยวอีกได้ป่ะเนี่ย21 กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายพอ
เดี๋ยวผมบอก
แยก ทางแยก สมอทอดเห็นปะ อีก21ไหม
เส้นนี้มันเลี่ยงเขาหรือเปล่า
ทางแยกสมอทอด
เนี่ยดูในป้าย
เฮ้ย ตอนเรามาเราไม่ได้เข้าสมอทอดเข้า
เออมันเลี่ยงเขา
สามหมอไม่ใช่เหรอ
เลี่ยงเขา
โอ้ก็ดีจ้ะทำมันนะเอ้าอย่างนั้นมันจะไม่เข้าเพชรบูรณ์สิ
ไม่เขา ไม่เข้า
เลี่ยงเขาเหรอ ไหว อย่างนั้นเส้นทางใหม่เด้อเนี่ยถ้าว่าอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้เลยลองไปดู
เอา
เส้นทางไหนเขาก็ไม่ให้ผิดหรอก
ก็ดีแล้ว ทางไหนก็ไปขอให้พาไปเราไปถูก <laughs> ขอให้ไปถูกไปถึง อำเภอชนบทก็แล้วกัน แต่นี่เราตั้งไป นี่ก่อนใช่ไหมแค่ชัยภูมิใช่ไหม พอออกชัยภูมิเราก็ ไปชนบทเลยใช่ไหมไม่ต้องไปแล้ว คนกุ้งคนแก่นน่ะเดี๋ยวบอกทางไปอ้อมเนี่ยลัดเข้าไป อำเภอบ้านเราเลย
ไปขอนแก่นก็ต้องไปขึ้นเขา
บอไปแล้วบอตั้ง
ใครจะไปขอนแก่นว่า
เอ้าก็นึกว่าจะตั้งไปตามที่จังหวัดที่เราอยู่
เปล่า ไม่ตั้งหมู่บ้านเลยยังได้เลย
เอาเหรอ เอาอย่างนั้นก็ตั้งไปดิ หมู่บ้านร่มเย็นตำบลปอแดงอ่ะดูที่จะไปไหม
ไป
เดี๋ยวถ้าไปถึงชัยภูมิก่อน มาตั้งไปถึงนั่นเลย
เดี๋ยวจะลัดเข้าลำบากเราไป ของเรานั่นแหละไปเรื่อยๆ
ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ